ครับกกราบสวัสดีงามๆครับ เอฟ ซี ของ นะครับช่องวิถีไทยหัวใจเกษตรครับเมื่อนี้วิถีไทยหัวใจเกษตรกสิพาพี่พาน้องนะครับคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับสวนฝรั่งของคุณพ่อไกรเนตรเจตบุตรนะครับทางบ้านโนนตองนะครับซึ่งเพิ่นกะ นะครับมีเนื้อที่อยู่หลายไร่แล้วก็เพิ่นกะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำนะครับแล้วก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพร้อมนะครับเพิ่นก็หานะครับฝรั่งพันธุ์ดีมาปลูกกันหลายสิบต้นหลายร้อยต้นนะครับที่เพิ่นปลูกไว้เดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องนะครับคุณผู้ชมนะครับย่างไปเยี่ยมชมนะครับเบิ่งว่าเพิ่นปลูกห่างปลูกที่แล้วก็เพิ่นปลูกได้จักเดือนแล้วนะครับก็สิพาพี่พาน้องย่างไปชมสวนของเพิ่นครับ ก็มากับวิถีไทยหัวใจเกษตรเด้อพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็สิขอนะครับถ่ายมุมสูงนะครับให้พี่ให้น้องนะครับคุณผู้ชมได้เห็นนำกันว่า นะครับสวนเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วก็ ไร่นาของเพิ่นเป็นจั่งใดข้าวงามบ่ว่าซั่นครับ แล้วก็สวนของเพิ่นนะครับสวนฝรั่งของเพิ่นนะครับก็อยู่ติดกันกับไร่กับนานะครับเพิ่นก็แบ่งออกเป็นสองโซนครับโซนอยู่ต่ำๆคุ้มๆนะครับเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับขึ้นมาทางโน้นเพิ่นก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนครับหาฝรั่งพันธุ์ดีมาปลูกนะครับซึ่งฝรั่งพันธุ์นะครับจิมจูนะครับชื่อก็จีนจีนนะครับจิมจูนะครับซึ่งก็เป็นสายพันธุ์นะครับที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องคุณผู้ชมย่างไปชมเรื่อยๆนะครับเด้อ ครับซึ่งก็นะครับต้นฝรั่งหรือว่าต้นบักซิดานะครับพันธุ์จิมจูเพิ่นก็ปลูกได้สี่เดือนแล้วเด้อครับเด้อสี่เดือนก็การเจริญเติบโตก็จั่งพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมเห็นนี่ละครับแล้วเพิ่นก็บอกว่านะครับความห่างของอ่าต้นฝรั่งนี่เพิ่นบอกว่าสามเมตรคูณสามเมตรเด้อนะครับวิถีไทยหัวใจเกษตรเอ้ยว่าซั่นว่านะครับเหลียวเบิ่งที่เพิ่นแล้วเบิ่งดินเพิ่นในเขตตำบลเสือเพ้อนะครับดินก็งามงามครับสังเกตได้พี่น้องครับเบิ่งขวยนะครับไส้เดือนนะครับขวยขี้กระเดียนใหญ่นะครับหลายหลายแสดงว่านะครับบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ เอ่อความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับเนาะซึ่งคุณพ่อเพิ่นก็บอกว่าบ่เคยใส่สารเคมีจักเทื่อแต่ว่าสวนในช่วงนี้ก็อาจสิรกแหน่จักหน่อยเพราะว่าบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าว่าซั่นว่าบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับเพิ่นสิเอาเครื่องมาตัดเอานะครับก็เลยจั่งพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมนะครับเห็นอยู่นี่แหละครับเพิ่นก็ยากไร่ยากนายังบ่ทันได้มาตัดดอกเด้อว่าซั่นว่าเดี๋ยวแล้วไร่แล้วนาแล้วก็สิมาตัดอยู่ว่าซั่นไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งโลดอ่าวิถีไทยหัวใจเกษตรเอ้ยว่าซั่นว่านะครับเห็นแล้วก็ดินเพิ่นก็งามๆครับดินดีดีครับ นะครับสิพานะครับคุณผู้ชมย่างไปเรื่อยๆนะครับเนาะมานำวิถีไทยหัวใจเกษตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเยี่ยมชมนำกันนะครับ ซึ่งนะครับสีดานะครับพันธุ์จิมจูนี่เพิ่นก็ปลูกนะครับว่าความพอดีของเขาก็ ห่างประมาณสามเมตรคูณสามเมตรว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่านะครับเนาะ ห่างสามเมตรคูณสามเมตรก็เลยถามคุณพ่อว่าคุณพ่อครับ อ่าฝรั่งที่เห็นอยู่นี่คุณพ่อปลูกได้จักเดือนแล้วนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่าปลูกได้สี่เดือนแล้วเป็นจั่งใดงามบ่ว่าซั่นครับสี่เดือนก็งามงามครับเบิ่งลำต้นแล้วก็ เบิ่งนะครับ เบิ่งลำต้นแล้วนะครับก็เบิ่งใบ เบิ่งยอดนะครับ เหลี่ยมเหลี่ยมครับแสดงว่า นะครับต้นฝรั่งของเพิ่นนี่ก็อุดมสมบูรณ์อย่างเต็มที่ ครับในขณะถ่ายทำอยู่นี่นะครับเนาะก็สวยนะครับประมาณสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าแล้ว นะครับแสงแดดก็กำลังจ้าครับแดดออกมื้อนี้แดดแฮงๆครับจั่งใดกันถ้าแสงจ้าไปก็ขอ กราบขอโทษขออภัยคุณผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับเด้อตอนนี้แดดจัดเลยครับ <laughs> ย่างไปนำวิถีไทยหัวใจเกษตรครับ ครับอันนี้ก็คือป่าฝรั่งพันธุ์ดีเพิ่นครับเพิ่นปลูกได้สี่เดือนแล้วเพิ่นบอกว่าอีกจักสองปีสามปีนั่นล่ะวิถีไทยหัวใจเกษตรเอ้ยว่าซั่นว่านะครับอ่าฝรั่งนี่จั่งสิให้ผลผลิตว่าซั่นว่าจักหน่อยก็สิมีตั้งแต่เอากับเอานั่นล่ะว่าซั่นว่านะครับเนาะเทิงเฮ็ดนาพร้อมนะครับที่พ่อแม่พี่น้องนะครับคุณผู้ชมเหลียวเห็นอยู่นี่ก็เป็นนาของคุณพ่อไกรเนตรนะครับเจตบุตรเพิ่นนะครับเนาะเทิงเฮ็ดนาแล้วก็เทิงที่โนนๆนะครับบ่สามารถที่สิทำไร่ทำนาได้เพิ่นก็มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนครับหาฝรั่งพันธุ์ดีมาปลูกนะครับหลายร้อยต้นอยู่นะครับที่เพิ่นเอามาปลูกคิดว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ได้สี่เดือนครับอีกประมาณ สองสาม ปีนะครับ อ่า บักสีดาหรือว่าฝรั่งนี่ก็คือสิให้ผลผลิตนะครับเนาะตอนนี้คุณพ่อก็นะครับเพิ่นเพิ่นก็บอกว่านะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นละจั่งสิได้มาเอาเครื่องมาตัดหญ้าออกว่าซั่นว่าเพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ใช้สารเคมีเพิ่นบอกว่าคันถ้าบ่เชื่อก็สังเกตขวยขี้ไก่เดือนเบิ่งเด้อวิถีไทยหัวใจเกษตรเอ้ยว่าซั่นว่าเห็นแล้วครับคุณพ่อเห็นแล้วครับเชื่อแล้วนะครับว่าบ่ได้ใส่สารเคมีอีหลีครับ ครับเบิ่งขวยไส้เดือนนะครับคุณผู้ชมครับ ขวยขี้กระเดียนใหญ่นะครับเนาะ ขี้กระเดียนใหญ่หลายๆครับขวยขี้กระเดียนแสดงว่านะครับบ่งบอกได้ถึงว่านะครับในหัวในสวนของคุณพ่อ นะครับไก่เนียดนี่เพิ่นสิบ่ได้ใส่สารเคมีเลยนะครับเนาะ ถ้าใส่สารเคมีนะครับขี้กระเดียนก็สิบ่มีนะครับตอนนี้ก็ บ่งบอกได้ว่านะครับสวนของคุณพ่อเพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับขวยขี้กระเดียนหลายๆครับบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของดินครับสำหรับสวนของคุณพ่อนะครับไกรเนตรเจตบุตรครับทั้งบ้านโนนตองครับ ครับสำหรับสวนของคุณพ่อนะครับเพิ่นก็ใส่ นะครับน้ำหยดเด้อนะครับเพิ่นก็ดูดน้ำขึ้นมาจากหนองนะครับมาใส่โอ่งแดงไว้แล้วเพิ่นก็ปล่อยนะครับน้ำนะครับไปตามท่อ พี วี ซี นะครับเข้าไปหาสายน้ำหยดนะครับเนาะเพิ่นใส่สายน้ำหยดเอานะครับสำหรับหัวสำหรับสวนของนะครับคุณพ่อก็ได้นะครับของคุณพ่อไกรเนตรเจตบุตรครับเพิ่นใส่ระบบสายน้ำหยดนะครับในช่วงหน้าแล้งแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็สิไข่ดอกครับเพราะว่า นะครับมันเป็นหน้าฝนนะครับบ่ได้หดปานใดนะครับเนาะแต่ว่าหน้าแล้งก็ต้องได้หดครับเพราะว่าฝรั่งของเฮาในระยะนี้กำลังต้องการน้ำนะครับจักหน่อยเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดระบบน้ำนะครับแล้วก็มาได้หญ้าตัดหญ้าออกนะครับ แล้วก็สิมาถ่ายทำให้พ่อแม่ให้พี่ให้น้องนะครับเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับโอ้ยเนาะครับมื้อนี้ก็ คันถ้าเสียงบ่ค่อยมีหรือว่าเสียงเป็นจั่งใดก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามื้อนี้วิถีไทยหัวใจเกษตรกับผู้บรรยายนะครับรู้สึกว่าสิบ่สบายนะครับแต่ว่าอยากสิมานะครับถ่ายภาพนำภาพดีๆนะครับโครงการดีๆ นะครับที่สิสร้างรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับในเขตตำบลเสือเพ้อนี่นะครับถ่ายวิดีโอมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับคันถ้าเสียงบ่มีหรือว่าเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าสิบ่สบายครับ ครับสำหรับสวนฝรั่งที่พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทางบ้านเห็นในขณะนี้ก็เป็นสวนฝรั่งของคุณพ่อไกรเนตรเจตบุตรครับทางนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าครับหมู่สิบห้าบ้านโนนตองตำบลเสือเพ้ออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อนะครับพันธุ์ที่นะครับคุณพ่อไกรเนตรเพิ่นนำฝรั่งมาปลูกก็เป็นสายพันธุ์จิมจูนะครับชื่ออาจสิออกไปทางจีนนิดหนึ่งนะครับจิมจูซึ่งเพิ่นก็นะครับสายพันธุ์นี้ก็เป็นที่นิยมนะครับซึ่งซึ่งก็มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในขณะนี้ครับอีกจักสองปีสามปีนะครับก็สิได้มาซีมนำคุณพ่อเพิ่นอยู่นั่นล่ะนะครับที่พ่อแม่พี่น้องนะครับคุณผู้ชมเห็นความห่างของเพิ่นนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้เพิ่นบอกว่าห่างประมาณสามเมตรคูณสามเมตรเด้อวิถีไทยหัวใจเกษตรเอ้ยว่าซั่นว่านะครับมื้อนี้นะครับ ผู้มาบรรยายนะครับผู้มาถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับอาการก็บ่ดี <laughs> แต่ว่าหังบ่แม่นโควิดดอกเด้อพี่น้องครับบ่แม่นโควิดครับตรวจแล้วบ่แม่นก็เป็นไข้หวัดธรรมดานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิได้อำลาพาจากคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับทางคุณพ่อไกรเนตรเจตบุตรครับเจ้าของหัวเจ้าของสวนที่เพิ่นอนุญาตให้วิถีไทยหัวใจเกษตรได้มาถ่ายทำนะครับวิดีโอให้พี่ให้น้องทางบ้านได้ชมกันนะครับมื้อนี้ก็ได้เวลาเวลาแล้วนะครับสายแล้วก็เทิงสิได้ไปหากินยาซะก่อนครับบ่สบายนะครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับคันถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้ได้เด้อครับเพจใหม่ๆครับเป็นเพจของลูกหลานชาวอุดรธานีของเฮานี่ล่ะครับคันเมตตาสงสารนะครับหรือตนศาสตร์ก็กดติดตามให้เด้อ <laughs> นะครับสำหรับมื้อนี้สิได้มีหากินยาก่อนสวัสดีครับ